ขออนุญาตพี่ขออนุญาตน้องนะครับ ใส่มือ ปาด เบิ่งความซุ่มซ่ำของมัน นุ่มหลายพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อผมกับผมบุญสู้ไต้เทียนเซิงอีกแล้วครับ กับเมนูมื้อนี้นะครับ ตำบักหุ่งนะครับ ตำป่านะครับ กับนี่ที่เด็ดครับ ไก่อบโอ่งนะครับ ซื้อเขาตัวละ 120 นะครับ หมู่บ้านข้างๆ นี่แหละนะครับ เอาครับ มื้อนี้มาเบิ่งผักแกล้มนะครับ ก็สิมีบักถั่วพูนะครับ เหลือจากกินแกงกินก้อยเมื่อวานนี้ครับ บักแตงนะครับ กะหล่ำนะครับ แล้วก็นี่ก็แคบหมูนะครับ มาครับ บ่เว้าหลายยายห่าง ติบข้าว มื้อนี้มีติบข้าวละ ก่อนที่สิรับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม บุญสู้ไต้เทียนเซิงในเด้อครับ มาครับ กินข้าวกินน้ำนำกัน โอ้ มื้อนี้ซื้อทุกอย่างครับ เปื่อยหลาย ขออนุญาตพี่ขออนุญาตน้องด้วยครับใส่มือ ปาด เบิ่งความซุ่มซ่ำของมัน นุ่มหลายพี่น้องเอ้ย ซ้ำแห้งพี่น้อง ตอนแรกผมคิดว่ามันสิบ่สุก เพราะว่าหนังมัน บ่กรอบบ่แห้งปานใด แต่ว่าสุก สดเอาตำบักหุ่งเอาเดียว หนังนำ พี่น้องเอ้ย นุ่มแฮง น้ำจิ้มเขาก็แซ่บ นุ่มมัน คันเป็นนักกินเขาก็สิว่ามันมีความจุยซี่ เขาสิว่าจั่งซั้น คือความชุ่มฉ่ำของเนื้อไก่ เบิดไปครึ่งโตเลยพี่น้อง โอ้โห เบิ่งพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ น้ำย่อยสดๆ มึงดู ดากมัน ประเภทไก่ก็มักแต่ดากนะ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ตาย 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 แนวนี้ เบาหวานความดันขึ้นแล้วครับ คำใหญ่ๆ มอบให้กับพี่น้อง FC ครับ สด แต่บักหุ่งก็มี เหลือแต่บักเขือเล่นพี่น้อง เอา <coughs> โอ้ย สำลักน้ำพี่น้องเลย <coughs> แซ่บครับพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็อิ่ม ไก่เหลือส่ำนี้แหละครับ ไก่ตัวหนึ่ง แซ่บ ตำบักหุ่งก็แซ่บ แต่ว่าบักเขือเหลือนหลายโพดนะครับ แจ่วก็ สมมติว่า 100% ผมกินไป 70% แล้วนะไก่นะครับ เอาครับ มื้อนี้ก็สำหรับเมนูนะครับ ตำบักหุ่งนะครับ ไก่อบโอ่งนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ รอติดตามนะครับ คลิปต่อไปว่าผมสิหาอีหยังมากินสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชม ติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ผมบุญชู ไตรทินเซิงนะครับ หวังว่านะครับ ผมกะสิเฮ็ด พยายามนะครับ เฮ็ดคลิปนะครับ ให้มันน่าชม หาแนวแปลกๆ ใหม่ๆ มากินสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากนะครับ เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมบุญชู ไตรทินเซิง เพื่อที่สิเป็นกำลังใจผมนี่เด้อครับ สาธุ ขอบคุณครับ